คืนหนึ่งที่พายุฝนโหมกระหน่ำอย่างหนัก มายนอนสมอยู่บนเตียงในหอพักเก่าของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง มหาวิทยาลัยแห่งนี้สร้างมานานกว่าห้าสิบปี เสียงลมและเสียงฝนปะทะหน้าต่างสั่นสะเทือนไปทั้งห้อง เธอมีไข้สูงและปวดหัวจนแทบจะขยับตัวไม่ไหว ฟ้าเพื่อนร่วมห้องของเธอเห็นอาการไม่ดีจึงรู้สึกเป็นห่วง ไม่ไหวก็ไม่ต้องอ่านหนังสือแล้วนะน้ำไม้ นอนพักบ้างเถอะ พรุ่งนี้เราต้องสอบ final วิชาเคมี ฟ้าพูดพร้อมกับเอามืออังหน้าผากของเพื่อน ก็กลัวจะสอบตกนี่นา ไม้บ่นเบาๆ ถ้าสอบตกก็แค่ซ่อม แต่ถ้าเป็นอะไรไป ใครจะดูแลเราล่ะ ฟ้าพูดติดตลก เดี๋ยวฉันลงไปซื้อโจ๊กให้กินแล้วกัน เผื่ออาการจะดีขึ้น ไมค์พยายามห้ามเพื่อนไม่ให้ออกไปในคืนที่อากาศแย่ขนาดนี้ ไม่ต้องไปหรอกฟ้า ฝนตกหนักขนาดนี้อันตรายนะ ไม่เป็นไรนะร้านป้าตุ่มหน้าหอเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเอง ไม่ได้ไปไกลเลย ฟ้าปลอบ เดี๋ยวรีบไปรีบมา ฟ้าคว้าเสื้อกันฝนและร่มออกไป ทิ้งให้มายนอนอยู่ห้องเพียงคนเดียวที่เงียบสงัด มีเพียงเสียงฝนและเสียงพัดลมที่ดังครวญคราง มายพยายามข่มตาหลับด้วยความเหนื่อยล้าจากพิษไข้ แต่เธอก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยเสียงประหลาดที่ดังมาจากทางเดิน เสียงนั้นไม่ใช่เสียงคนเดินปกติ แต่เป็นเสียงป๊อกป๊อกครือป๊อกป๊อกครือเหมือนมีใครบางคนลากสิ่งของหนักๆตามพื้นทางเดิน มันดังขึ้นมาอย่างช้าๆจากชั้นล่าง แล้วค่อยๆดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ หัวใจของไม้เต้นระรัวด้วยความกลัว เธอพยายามปลอบใจตัวเองว่า อาจจะเป็นแค่เสียงเจ้าหน้าที่หอพักนักศึกษาคนอื่น แต่เมื่อเสียงนั้นมาหยุดอยู่ตรงหน้าประตูห้องของเธอ แล้วก็แทนขึ้นด้วยเสียงเคาะประตูเบาๆสามครั้ง เสียงเคาะประตูที่เบาหวิวทำให้ไม้ตัวแข็งทื่อ เธอค่อยๆย่องไปที่ประตู พยายามกั้นใจและแอบมองผ่านตาแมว แต่เธอก็ไม่เห็นใครอยู่ข้างนอก ด้วยความกล้าๆกลัวๆ เธอตัดสินใจแง้มประตูออกไปดู ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นจริงๆ มีเพียงถุงโจ๊กอุ่นๆ วางอยู่บนพื้นหน้าห้อง แต่ที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่า คือมีรอยน้ำเปียกๆ ลากเป็นทางยาว จากถุงโจ๊กไปจนถึงบันไดทางลง ไมล์รีบคว้าถุงโจ๊กเข้าห้องนอนและล็อกประตูอย่างแน่นหนาด้วยความกลัว รุ่งเช้าไมล์ตื่นขึ้นมาด้วยอาการที่ดีขึ้น เธอเห็นถุงโจ๊กวางอยู่ข้างเตียง จึงรู้สึกผิดที่คิดว่าฟ้าเป็นผี เธอรีบออกไปตามหาฟ้าเพื่อขอบคุณและขอโทษ แต่เมื่อเธอไปถึงโรงอาหารของหอพัก ก็มีนักศึกษาคนหนึ่งวิ่งมาบอกข่าวร้าย ว่าเกิดเรื่องน่ากลัวมากเมื่อคืนนี้ ฟ้า ฟ้า ฟ้าเสียชีวิตแล้ว โลกทั้งใบของไมค์ดูเหมือนจะพังทลายลง ไมค์นั่งอยู่ในห้องของหัวหน้าหอพักด้วยความสับสนและหวาดกลัว ตำรวจสองนายกำลังสอบถามเธอด้วยสีหน้าอย่างเคร่งขรึม ไมค์เล่าเรื่องที่ฟ้าออกไปซื้อโจ๊กในตอนกลางคืนที่ฝนตกหนัก เธอเล่าถึงอาการป่วยของเธอด้วยตัวเอง และคำพูดสุดท้ายของฟ้า ตำรวจนายหนึ่งจดบันทึกไปเรื่อยๆ คุณแน่ใจนะครับ ว่าเพื่อนของคุณออกไปซื้อโจ๊ก ไม่ได้มีนัดกับใคร ตำรวจถาม แน่ใจค่ะ ฟ้าเป็นห่วงฉัน ก็เลยออกไปซื้อโจ๊ก ไมค์ตอบด้วยเสียงสั่นเครือ เราพบศพของฟ้าเมื่อเช้านี้ครับ ตำรวจอีกนายพูด เธอถูกรถชน แต่แปลกตรงที่สภาพศพเหมือนโดนทุบทั้งแขน และขาทั้งสองข้างหักละเอียด ไม้ตัวแข็งทื่อกับคำพูดนั้น แขนกับขาหัก คำพูดนี้ก้องอยู่ในหัวของเธอ ภาพรอยน้ำที่ลากเป็นทางยาว จากหน้าห้องในคืนนั้น ย้อนกลับมาหลอกหลอนเธอ เธอนึกถึงเสียงป๊อกป๊อกครืด ป๊อกป๊อกครืด เธอเริ่มประติดประต่อเรื่องราวในหัวอย่างช้าๆ แล้วคุณตำรวจพบหลักฐานอื่นไหมคะ ไม้ถามด้วยความหวัง ไม่มีครับ นอกจากรอยยางรถยนต์ที่หายไปในสายฝน ตำรวจตอบ แต่ที่แปลกคือในมือของเธอตอนที่พบศพ เธอกำถุงอะไรบางอย่างไว้อย่างแน่น ถุงอะไรล่ะคะ ถุงโจ๊กครับ เหมือนเธอพยายามจะถือมันไว้ ไมค์รีบกลับมาที่ห้องด้วยความรู้สึกปะปนระหว่างความเสียใจและความกลัวสุดขีด เธอนั่งจ้องมองถุงโจ๊กที่วางอยู่บนโต๊ะ ที่เธอรับมันมาจากหน้าประตูในคืนนั้น มันไม่ใช่แค่โจ๊กธรรมดาอีกต่อไป แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของความรัก และคำสัญญาจากเพื่อนที่กลับมาหาเธอด้วยร่างกายที่แหลกเหลว เธอรู้สึกเหมือนวิญญาณของฟ้าอยู่ข้างๆ และเสียง ป๊อก ป๊อก ครืด ป๊อก ป๊อก ครืด ก็ดังก้องอยู่ในหูของเธออีกครั้ง ไมค์ใช้เวลาทั้งคืนนั่งจ้องถุงโจ๊กที่วางอยู่บนโต๊ะ จนแสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องเข้ามาในห้อง เธอไม่ได้รู้สึกหิวเลยแม้แต่น้อย ความกลัวเข้าครอบงำเธออย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แต่ในความกลัวนั้นกลับมีความรู้สึกบางอย่างที่ผุดขึ้นมา มันคือความรักและความห่วงใยจากฟ้า ทำให้เธอตัดสินใจที่จะต้องทำอะไรบางอย่าง เธอจะต้องหาคำตอบให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเพื่อนของเธอในคืนนั้นกันแน่ ไมค์ตัดสินใจไปยังจุดเกิดเหตุที่ตำรวจบอก ซึ่งเป็นถนนเล็กๆ ไม่ไกลจากหอพักของเธอนักมากนัก บริเวณนั้นมีพวงมาลัยดอกไม้ธูปเทียนวางอยู่บนฟุตบาทเล็กน้อย เป็นการยืนยันว่าตรงนี้คือจุดที่เพื่อนของเธอเสียชีวิต ขณะที่เธอยืนนิ่งๆอยู่ตรงนั้น มีคุณยายคนหนึ่งที่ตั้งร้านขายดอกไม้อยู่ใกล้ๆ เดินเข้ามาหาเธอ หนูเป็นเพื่อนกับเด็กที่ประสบอุบัติเหตุเมื่อคืนใช่ไหมจ๊ะ คุณยายถามด้วยสีหน้าเศร้าๆ ใช่ค่ะ ไมค์ตอบด้วยเสียงสั่นเครือ คุณยายเห็นอะไรหรือเปล่าคะ ยายไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะ ยายกระซิบ แต่หลังจากที่รถคันนั้นขับหนีไปแล้ว ยายเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของผู้หญิงคนหนึ่ง เดินกระเพกกระเพกออกมาจากพุ่มไม้ข้างทาง หัวใจของไมค์เต้นรัวอีกครั้งเมื่อได้ยินคำบอกเล่าของคุณยาย เธอเดินแบบไหนคะคุณยาย ไมค์ถามอย่างร้อนรน เหมือนเธอพยายามจะลากขาตัวเองไปข้างหน้า มีเสียงครืด ครืด ครืด ดังตามมาด้วย ยายตอบ แถมในปากก็เหมือนคาบถุงอะไรบางอย่างไว้ ยายคิดว่าตาฝาดไปเอง แต่เห็นเธอมุ่งหน้าไปทางหอพักของหนูเลย ทันทีที่ได้ยินเสียงคำว่าครืด ทุกอย่างก็กระจ่างในใจของไมค์ เสียงนั้นไม่ใช่เสียงลากสิ่งของ แต่เป็นเสียงของเพื่อนที่พยายามลากร่างกายที่บาดเจ็บสาหัส เพื่อกลับมาทำตามสัญญาให้สำเร็จ น้ำตาของไมค์ไหลออกมาอย่างช้าๆ แบบไม่สามารถที่จะหยุดมันได้ ตอนนี้เธอรู้แล้วว่าฟ้ายังคงอยู่กับเธอ และเธอจะต้องเข้มแข็งเพื่อเพื่อนของเธอให้ได้ คืนนั้นไมค์นอนไม่หลับ เธอเปิดไฟไว้ทั้งห้อง และนั่งกอดเข่าอยู่บนเตียง เธอกลัว แต่ก็รู้สึกอบอุ่นแปลกๆ เพราะรู้ว่าฟ้ายังอยู่กับเธอ ทันใดนั้นไฟในห้องก็กระพริบ และดับลง ความมืดเข้ามาแทนที่ ไมค์พยายามลุกไปเปิดไฟฉาย แต่ก็ต้องชะงักเมื่อได้ยินเสียงคุ้นเคย ป๊อก ป๊อก ครืด ป๊อก ป๊อก ครืด เป็นเสียงที่เบาลงแต่ชัดเจนกว่าเดิม ไมค์หันไปทางมุมห้องของเธอ เธอเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ท่ามกลางความมืด มันคือเงาของฟ้า ไมค์น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอไม่กลัวอีกต่อไปแล้ว ฟ้า ฟ้า เธอมาหาฉันทำไม เงาของฟ้าไม่ตอบ แต่ก็มีลมเย็นๆพัดผ่านเข้ามาในห้อง เหมือนเป็นคำตอบ จากนั้นเงาก็เริ่มชี้ไปที่สมุดโน้ตบนโต๊ะของไมค์ ไมค์เข้าใจ เธอต้องเขียนสิ่งที่ฟ้าต้องการสื่อสารลงในสมุด ไมค์หยิบสมุดโน้ตขึ้นมาและเริ่มเขียน ฟ้าต้องการให้ฉันทำอะไร ทันใดนั้นไฟในห้องก็กลับมาเปิดอีกครั้ง และในสมุดโน้ตที่เธอถืออยู่ก็มีข้อความปรากฏขึ้นมาด้วยลายมือของฟ้า คนที่ฆ่าฉัน คือป้อง แฟนของฉันเอง เขาต้องการเอาประกันชีวิตของฉัน ไมค์เบิกตากว้างด้วยความตกใจและโกรธ แค้น เธอมองไปที่ยังมุมห้องอีกครั้ง แต่เงาของฟ้าก็หายไปแล้ว ไมค์มองข้อความที่ปรากฏในสมุดโน้ตด้วยความรู้สึก ผสมปนเปกันระหว่างความตกใจ และความเดือดดาล ป้อง ชายหนุ่มที่ดูเป็นคนดีและเป็นที่รักของฟ้า กลับเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังการตายของเพื่อนเธอเอง ความกลัวที่เคยมีหายไปสิ้น เหลือไว้เพียงความแค้นที่สุมอยู่ในใจ ไมค์กำสมุดโน้ตแน่น เธอตัดสินใจแล้วว่าจะต้องเปิดโปงความจริงและทวงความยุติธรรมคืนให้ฟ้าให้ได้ ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ไมค์เริ่มทบทวนเหตุการณ์ทั้งหมดอีกครั้ง เธอรู้ว่าข้อความในสมุดโน้ตนั้นไม่สามารถใช้เป็นหลักฐานได้ เพราะไม่มีใครเชื่อเรื่องวิญญาณ หลักฐานทางกายภาพก็ไม่มีเหลืออยู่แล้ว แต่เธอนึกถึงเรื่องที่ตำรวจเคยบอก ในมือของฟ้ากำถุงอะไรบางอย่างไว้แน่น และถุงโจ๊กที่อยู่บนโต๊ะ นี่ก็คือหลักฐานเดียวที่เชื่อมโยงกับเรื่องราวทั้งหมด มายรู้ว่าการเผชิญหน้ากับฆาตกรโดยตรงนั้นอันตรายอย่างมาก เธอจึงตัดสินใจที่จะสร้างกับดักขึ้นมา เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและพิมพ์ข้อความถึงป้อง ป้อง เรามีเรื่องสำคัญที่อยากจะคุยกับนาย เกี่ยวกับเรื่องของฟ้า เจอกันที่หอพักของเราคืนนี้ได้ไหม เธอส่งข้อความไปหาโดยหวังว่าป้องจะหลงกล มายวางโทรศัพท์ลงบนเตียง เธอมองไปรอบๆห้องและพูดกับตัวเองเบาๆว่า ฟ้า ถ้าเธออยู่กับฉันจริงๆ คืนนี้ฉันจะทำให้นายคนนั้นได้รับผลกรรมที่ทำไว้ ป้องเดินเข้ามาในห้องของมายด้วยสีหน้าวิตกกังวล เขาไม่ได้มาคนเดียว แต่มีเพื่อนอีกคนมาด้วย มาย มีอะไรหรือเปล่า ดูท่าทางไม่ค่อยดีเลย ป้องถาม เรื่องของฟ้าค่ะ มายพูดเสียงสั่นๆ ฉันกลัว ฉันกลัวว่าฟ้ายังไม่ไปไหน ป้องและเพื่อนมองหน้ากันอย่างไม่เข้าใจ ไม้เริ่มเล่าเรื่องเสียงประหลาดที่เธอได้ยินในคืนนั้น เธอบอกว่าเธอได้ยินเสียงคนลากอะไรบางอย่าง มันเป็นเสียงดัง ป๊อก ป๊อก ครืด ป๊อก ป๊อก ครืด ไม้พูดเบาๆ พร้อมกับมองไปที่ป้อง ป้องมีสีหน้าตกใจเล็กน้อย แต่ก็รีบควบคุมสีหน้าและอารมณ์ไว้ ในขณะที่ไม้เล่าเรื่องทั้งหมดอยู่นั้น เสียงฝนที่ตกลงมาจากข้างนอกก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ และทันใดนั้นเองไฟในห้องก็เริ่มกระพริบทีๆ ป้องเริ่มมีสีหน้าไม่ค่อยดีนะ อะไรของแกวะไม้ เล่นตลกอะไร เพื่อนของป้องพูดด้วยเสียงหงุดหงิด ฉันไม่ได้เล่นตลก ไม้ตอบเสียงเบาๆ ทันใดนั้นก็มีเสียงดัง ป๊อก ป๊อก ครืด ป๊อก ป๊อก ครืด ดังขึ้นมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่จากนอกห้อง มันดังมาจากในห้อง จากมุมห้องที่เคยมืดมิด ลมเย็นเยือกพัดผ่านเข้ามาในห้อง ประตูที่ปิดอยู่ก็เปิดออกเองอย่างช้าๆ ทั้งสามคนหันไปมองที่มุมห้อง ทุกคนมองเห็นเงาของผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ท่ามกลางความมืด เธอมีรูปร่างที่บิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ ขาและแขนหักพับ และเธอกำลังลากตัวเองเข้ามา ดวงตาของเธอมองตรงมาที่ป้องด้วยความเครียดแค้น ป้องร้องอย่างตกใจ และพยายามที่จะวิ่งหนี แต่ขาก็ไม่สามารถก้าวออกไปได้ เงาของฟ้าค่อยๆลากตัวเองเข้ามาใกล้ๆป้องเรื่อยๆ พร้อมกับเสียงป๊อก ป๊อก ครืด ป๊อก ป๊อก ครืด ที่ดังสะท้อนไปทั่วห้อง ป้องทรุดตัวลงกับพื้นด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เมื่อเงาของฟ้าลากตัวเองเข้ามาใกล้ ไม่ ไม่นะ ไม่ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ป้องร้องลั่น ฉันขอโทษ ฉันแค่ต้องการประกัน ฉันแค่ต้องการเงิน ฉันต้องการเงินประกันชีวิตของแก ฉันไม่ได้อยากจะฆ่าแก นี่คือคำสารภาพของเขาที่ทำให้ไม้และเพื่อนของเขาตกตะลึง ไม้น้ำตาไหลด้วยความเจ็บปวดและความแค้น ฉันเห็นแกยังไม่ตาย ตอนที่ฉันขับรถชนแก แกยังพยายามลากตัวเองขึ้นมา ฉันเลย ฉันเลย ฉันเลยต้องใช้ท่อนไม้ ทุบแกซ้ำๆ ป้องสารภาพพร้อมกับร่ำไห้ ท่อนไม้ ฉันทิ้งมันไว้ในป่าหลังหอ เพื่อนของป้องที่ยืนอยู่ข้างๆสั่นไปทั้งตัว เขาเห็นเงาของฟ้าด้วยตาของเขาเอง และได้ยินคำสารภาพทั้งหมด เขาตัดสินใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาตำรวจ ด้วยมือเท้าที่สั่น ผมเห็น ผมได้ยินทั้งหมด ป้องฆ่า ป้องฆ่าฟ้า เธอ เธออยู่ที่นี่ เขาพูดกับปลายสายอย่างตื่นตระหนก ทันทีที่ป้องสารภาพจบ และเพื่อนของเขากำลังคุยโทรศัพท์กับตำรวจ เงาของฟ้าก็ค่อยๆจางหายไปในความมืด เสียงป๊อก ป๊อก ครืด ป๊อก ป๊อก ครืด ก็เงียบลง บรรยากาศในห้องกลับสู่สภาพปกติ ไฟกลับมาเปิดเองอีกครั้ง ไม่นานหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาถึงที่ห้องพัก ป้องถูกจับกุมทันทีจากการให้การของเพื่อนเขา และพยานอย่างไมค์ ตำรวจได้นำตัวป้องไปค้นหาหลักฐาน และพบท่อนไม้ที่ใช้ก่อเหตุจริงในป่าหลังหอพัก คดีการเสียชีวิตของฟ้าจึงถูกไขปริศนาได้ในที่สุด ไมค์มองดูเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความโล่งใจ น้ำตาที่ไหลออกมาอีกครั้ง นี่ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นเพราะความรู้สึกปลดปล่อย เธอเชื่อว่าตอนนี้ฟ้าคงไปสู่สุคติแล้ว และในที่สุด เธอก็ได้พักผ่อนอย่างสงบเสียที หลายเดือนผ่านไป หลังเหตุการณ์สยองขวัญและโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น มายยังคงอาศัยอยู่ในห้องพักหอเดิม แต่ความรู้สึกของเธอเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ความหวาดกลัวหายไปแล้ว เหลือไว้เพียงความทรงจำและความรู้สึกอาลัยต่อเพื่อนรัก คดีของฟ้าได้รับการคลี่คลาย ป้องถูกตัดสินลงโทษตามกฎหมาย ทำให้วิญญาณของฟ้าได้พักผ่อนอย่างสงบเสียที และเสียง ป๊อก ป๊อก ครืด ป๊อก ป๊อก ครืด ก็ไม่เคยดังขึ้นมาอีกเลย เช้าวันหนึ่ง ไม้เก็บข้าวของทั้งหมดเตรียมย้ายออกจากหอพักเก่าแห่งนี้ เธอเดินไปที่หน้าประตูห้องและมองไปรอบๆทางเดินที่เคยเงียบสงบ เธอจำได้ถึงรอยน้ำที่นำพาถุงโจ๊กมาให้เธอในคืนนั้น และมันคือสิ่งที่ทำให้เธอได้รู้ว่ามิตรภาพและความรักระหว่างเพื่อนนั้นยิ่งใหญ่กว่าความตาย มายยิ้มให้กับตัวเองอย่างอ่อนโยน เธอรู้ว่าแม้ฟ้าจะจากไปแล้ว แต่ความกล้าหาญที่ฟ้าแสดงให้เห็นก็ยังคงอยู่ในใจเธอเสมอ มายย้ายไปหอพักใหม่ที่สะอาดและทันสมัยกว่าเดิมมาก ห้องใหม่ของเธอดูสว่างและสดใส ไม่มีเงาหรือความมืดที่น่ากลัวอีกต่อไป เธอเปิดหน้าต่างรับลมและแสงแดดเข้ามาในห้อง เธอหยิบภาพถ่ายของเธอกับฟ้าขึ้นมาดู ในภาพนั้นทั้งสองคนยิ้มอย่างมีความสุข มายจูบรูปนั้นเบาๆ แล้วพูดในใจ ขอบคุณนะฟ้า หลับให้สบายนะ เธอวางรูปนั้นลงบนโต๊ะข้างเตียง และมองออกไปที่นอกหน้าต่าง เรื่องราวที่เกิดขึ้นในหอพักเก่า เป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอ และเธอพร้อมแล้วที่จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ เพื่อคนที่ดีขึ้นและกล้าหาญเหมือนกับเพื่อนรักของเธอ จบบริบูรณ์ เป็นไงกันบ้างครับ จบกันไปแล้วกับคืนหลอนเรื่องเล่าก่อนนอน อี พี หก กับตอนที่ชื่อว่า เสียงกระซิบ ป๊อก ป๊อก ครือ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าจะเป็นตอนอะไรนั้น มาติดตามรับฟังกันได้นะครับ ทุกวันพฤหัสคืนหลอนเรื่องเล่าก่อนนอน